ฮัลโหลแม่แกงฮังเลทำไงอะแม่
หนูก็ซื้อหมูสามชั้นมาแล้วมาหั่นก็ใส่พักไว้แล้วก็เอาพริกแกงอะไปหมักแล้วก็ใส่ผงฮังเลลงไป แล้วก็มีสับปะรดแกงฮังเลเนี่ยเขาจะใช้ขิงสดใส่ไปทีนี้เราก็ใช้จินเจนใส่แทนไปได้เลยลูกหมักรวมไปกับพริกแกงกับหมูเลยทีนี้หนูก็ไปติดเตาก็กระทะตั้งไฟแล้วก็เอาหมูที่เราหมักพริกแกงไว้เนี่ยลงไปผัดพอผัดหอมได้ที่แล้วหนูก็เอาน้ำใส่ลงไปเคี่ยวไปสักพักนึงหนูก็เอาน้ำมะขามใส่ลงไปสักช้อนหนึ่งก็น้ำกระเทียมดองเอาหัวแยกไว้ก่อนนะลูกเอาน้ำใส่ลงไปก่อนก็ใส่น้ำแล้วหนูก็เคี่ยวไปเคี่ยวไปให้หมูมันเปื่อยหน่อยเนาะแล้วก็ใส่ขิงลงไปด้วยเราก็ไปหยิบจินเจนมาใส่แทนขิงสดได้ลูกเพราะว่าจินเจนเนี่ยมันทำมาจากขิงแท้เลยลูก
โอเค